พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
ณวันหนึ่ง
ณวัน
ที่บริษัท
ที่
บ้านเขา
ไวเปอร์
บริษัท
มีเด็กคนหนึ่งเขามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ซึ่งเต็มไปด้วยเครือ เดินเข้าไปเดินเข้าไปเจอบ้านล้มอุ้ยทำไมบ้านล้ม
พบ ฉันไป
ทำไมคนแถวนี้ไม่ดูอะไรเลยเจ้าของสวนสัตว์อยู่ไหน
บัดดี้
ทำไมไม่ดูแลสวนสัตว์เลยเนี่ย
โทษที
ฉันคือมาเรือดิ
สวนสัตว์นี่มาล้างแล้วคุณมาทำไม
นี่คือเข็มขัดพิเศษใส่พลังแปลงร่างชูเทพ
มาดูสิ มีบ้านหลังไหนที่จะให้เช่าไหมเนี่ย
มีหนึ่งหลังนี่ไง
นี่ครับ นี่ไง
โอ้บ้านสวยดีเนี่ย
อย่าเพิ่งไปครับยังไม่มีกุญแจ
ตาม
มันไม่ใช่บ้าน
แตกแตกแตก
เป็นถ้วยอะ
เฮ้ยเปล่าดีๆว่ะ
ตัวฉันคืออุลตร้าแมนดิ
คุณชื่ออะไรครับ
ป้าน้อยชื่อไวเปอร์
คุณไวเปอร์ครับ ขอกุญแจหน่อยครับ
เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะที่นี่เป็นที่ล้างที่สุดในโลก นี่เป็นสัตว์ล้างระวังด้วย
แกไม่มีวันผ่านฉันไปได้หรอกไอ้ขี้กากตาขาว
ขอสักครู่นะครับ
อันนี้ก็ลอยทะลุกบได้
แถวนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่มีหรอก
กำเลย
แต่มีสายโทรศัพท์
แตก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 
แกต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อนไอ้โจรสลัดบ้า
เดินเข้าไป
เช้ามาวันใหม่แล้ว
เข้าไปด้วยแฮะ
โอ้วันนี้ง่วงแล้วทำไมเราคุยกับเจ้าพนักงานเย็นเลยแน่เนี่ยขอเข้าไปนอนก่อน
อันนี้พนักงานดีเขียนไปอยู่ด้วย
ณเช้า
กบก็ร้อง
เจ้าของบริษัทก็ได้เดิน
โอบ
ลูกจ้างได้เดินออกมา
แกตายแกประกับทับ
โอ้น้ำสวยจังเลยน่าขี่จริง
แบบว่า
วันนี้เจ้ามาขี่เป็ด
ๆแล้วทำไมไอ้ตุ๊กตาอะไรมันน่าเกลียดอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปใกล้เลย โอ้มีตู้เซฟเล่นด้วย
คุณขี่กบเล่นหรือเปล่า
นะคะ
คุณเมารถหรือเปล่า
อันนี้เหาะเล่นอย่างสบาย
คุณไวเปอ ร์
เหาะเล่นอย่างสบาย
คุณไวเปอ
ครับ
ร์ พาฉันไปชมสวนสัตว์หน่อยสิ
เดินมาเลย คุณไม่เห็นเหรอครับหน้าประตู
ไม่เห็นสวยเลย
มาทางนี้เลยครับ เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
ทำไมเจ้ามาลายนี้ตดเหม็นจัง
ครับผมจะเข้าไปในสวนสัตว์เองครับ
กลับมา เจ้าแบ็ค เจ้าคนขี้ออกดิ
แม่ค้าอยู่ไหนครับแม่ค้า
ถ้า ผมไปข้อพ่อขา
แม่ค้า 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 อยู่ไหน
เอาหนึ่งแม่ค้า
ไอ้หนึ่งเป็นแม่ค้า
ไม่เป็นอันนี้ผู้ชายนะ
แม่ค้า แม่ค้า
พ่อขาดี
พ่อค้าแม่ค้าอยู่ไหน
อันนี้พ่อขา
เชี่ยแบ็คมาทำงานดิ
เดินมาเร็วๆ
มาทำอะไร
ไอ้แว่นมานี่ดิมึงอะ มีอะไรวันนี้มีอะไรกินมั่ง
อะไรเฮียกอริลลา
มีสิวกับซานา
พูดอย่างนี้น่าตบ
ลิงน่าตบ
ไอ้เฮียปากเป็ด
คุณพ่อครับ ขอข้าวผัดกะเพราจานนึงครับ
ครับ นี่ไงข้าวผัดกะเพราแถมน้ำชาสืบจริง
ขอบคุณครับไอ้แว่น โอ้น้ำชาหกเอามาไหม
เทสตัวให้
ไม่เกรงใจแล้วนะครับ
อืม
แม่ค้าเก็บจานครับ
พ่อค้านะครับ
เดี๋ยวค่อยเช็คบิลครับ ไอเว่น
เฮียอะไรคิงคอง
พูดงี้สวยสินี่
หลบดูแล้วครับหลบได้
พาฉันไปดูสวนสัตว์หน่อย
นั่นไงอยู่ใกล้ๆเลยไงมองไม่เห็น
ไม่เห็นตาบอด ข้างเดียวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ยี่ปากเป็ด
ไรชาติ ประตูทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย
เอามึงเข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นสิ
โหไม่ไปล่องเรือกันเลยอะ
ไปนั่งเรือดีกว่า โดดน้ำว่ายน้ำ
โอ้สวนสัตว์สวยดีนะเนี่ย
ออกไปคันนั่งก่อน อันนี้ออกไป นี่ไป
ไอเสือบ้า
ไปแล้วครับไปแล้ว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 ไปแกน
อันนี้เสือออกได้ครับสมมติเสือพัง
เอ้ย
ลายแล้วถึงแกนลายแล้ว
โอ้ ยแม่
จับปลามา
นะ
เสือพังกงออกมา
โอ้
จับปลาได้หนึ่งตัวเอามาทอดกิน
โห แอน
เสือพังกง
อ่ำตาย
เฮ้ยส
ทำการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัก
เสือพังกงครับ พี่จีมาดูสวนสัตว์
ใจยาน
เอาไปทำงานแล้วนี่เข้าบ้าน
ลอยกดปุ่ม ไวเปอร์
ไปทำเครื่อง
ไวเปอร์ทำไมเครื่องมันไม่หยุดไวเปอร์
ตีไม่อยู่แล้วตีไปแกนลายแล้วขี่เรือไปแกนลาย
ไวเปอร์ช่วยด้วยจะชนแล้ว
นี่กำลังกินปลาอยู่วันนี้ตอนวันนี้กำลังรับประทาน
โอ้ยเจ็บโอ้ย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 
สรุปตอนจบไอ้นี่ตายใช่ไหม
เอ้ย
ลอยไปครับ
มีอะไรไหมครับ
ในที่สุด โจรสลัดที่เป็นลูกค้าก็ตายและไม่ได้เก็บบิล
วันนี้ก็มาตกปลา
เจ้าของ
ตายเพิ่มอีกคน
บริษัทได้
ใครมาเล่นที่นี่ก็ตายหมดใช่ไหม
ปม
ก็อันนี้เป็นที่ผีไงเราสองคนเป็นผีแล้วพี่
อ๋อ
เจ้าของ
นิกมาอยู่
บริษัทก็ได้ ปิดสถานะที่นี้ลงเพราะเด็กชายโจรสลัดตายด้วยเหตุเด็กชายแว่นทำ
ก็มีคน
แตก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 
บอกว่า ต้องไปเรียกหมอผีมาต่อ
แตกแตกแตก
อันนี้คือชาเด็ก
จบ
หมอผีคือ
อันนี้วิญญาณผีเขาสิงครับ
ไอ้เป็ดตัวนี้ กำลังว่ายน้ำอยู่ และผีตัวนี้ก็บอกว่า เจ้าจงปลดปล่อยเด็กคนนั้นไปซะเจ้าอย่าฆ่าเด็ก ก็ ลอยไปครับ ไปนอนในบ้าน
ปังไอตัวนั้นมาดิ
แล้วเป็ดก็ โอมไล่กระถาว่าโอมมาลึกกึกยมาลึกกึกยมาลึกกึกย
ปัง
อันนี้คือผีอันนี้นี่